ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เปิดจากมาทุกคนนะ วันนี้กลับมาจากที่ทำงานทุกคนเอ้ยเหนื่อยมากเลย กลับมาถึงบ้านสามทุ่มนะทุกคนนะ อันนี้ก็มีทุกคนได้เห็นเนี่ยได้เห็นมีการทำแกงไตปงไตปลายังมีทำแกงได้อีกนะทุกคน ก่อนทำแกงนะทุกคนไตปลาเราก็ไปต้ม ต้มเอาแต่น้ำมันก่อนนะทุกคนนะ ต้มเอาแต่น้ำ ต้มน้ำปลาออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเราก็เอาเฉพาะน้ำมันแล้วก็กากๆไม่ใส่นะ แล้วเอาน้ำไปเอาแกงใส่นิดนึงอย่าใส่เยอะ ใส่หัวมันใส่เครื่องแกงลงไปก่อนนะทุกคนบี้บี้เครื่องแกงให้ละลาย ใส่หัวมันใส่หัวมันเสร็จปุ๊บปลาโอนะทุกคนมาม่าเตรียมปลาโอไว้ปลาโอที่ย่างไว้ในหม้อทอดไร้น้ำมัน เราก็เอาปลาโอนั่นแหละทุกคนเอามาใส่หม้อแกง แกงก็เหมือนเดิมทุกคน ไม่ใส่ผักเหมือนเดิมใส่แต่หัวมัน ใส่ใบอะไรหอมๆลงไปนอนี้คือที่ใส่หอมๆลงไปนะทุกคนนะ เราก็เพิ่มความหอมให้กับแกงเติมใบมะกรูด วันนี้มาแปลกทุกคนทุกคนเห็นไหมเราแกงแปลกกว่าวันอื่นนะ แกงไตปลาแต่เราใส่กะทิด้วยแกงบ้านใต้บ้านเรานะทุกคน แกงไตปลาน่ะบางทีบางครั้งบ้านบ้านที่พัทลุงน่ะเขาใส่กะทิเขาใส่น้ำที่น้ำกะทิด้วย บางทีมันก็จะกลายเป็นแกงไตปลาแบบข้นๆอร่อยกว่าแกงไตปลาแบบนู้นนะแล้วแต่คนที่ชอบ แต่บ้านเราอ่ะเราชอบกินอย่างนี้เพราะกินแบบนี้มาตั้งแต่เกิดทุกคน
เกิดยันเกิดจนโตแล้วก็มีลูกนะ
ใช่ ไหนเกิดยันโตแล้วมีโรคขึ้นมาไหนเล่าให้ฟังสิ
ยายเสียงจุดดังหน่อยก่อน
เออเดี๋ยวน้ำแกงก็เดือดปุดๆพอน้ำแกงสุกทุกคนเข้านะคนให้เข้ากันทุกคนก็จะเห็นเนี่ยทุกคนคนคนกักๆใส่หัวมันก็ไปแล้วก็เห็นว่าต้องเพิ่มอะไรนิดหน่อยมีมะเขือม่วงอยู่หนูเป็นเป็นเดือนเดือนแล้วทุกคนหลายเดือนแล้วมันจะเน่าจะสีน้ำตาลเสร็จแล้วอยู่ในตู้เย็นก็เอามะเขือม่วงมาใส่ลงไปนิดนึงเพื่อความนัวๆกากๆคลิปนี้ก็จบแล้วนะฝากติดตามด้วยนะจุ๊บๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าปุยปุย